ตัวนี้เป็น ออกเขียวๆนะครับ น้ำหนักน่าจะ2กิโล8 2กิโล8นะครับ แต่ว่าดูยังเด็กอยู่ไม่สู้ไก่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลูกเพาะนะครับ ที่ว่าหยกหยกนี่ก็คือหยกของ ปอพรสุวรรณนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมานะครับ ตัวนี้ซื้อมา ก็ ว่าจะเอามาลองซ้อมดู ก็ยังไม่สู้ไก่นะครับ แต่ทั้งรอยทั้งตัวสวยมากนะครับ นี่เป็นหยกหยกของเขานะครับ ไม่ใช่หยกของเรานะครับ หยกของเราก็คือ เป็นสายหยกของเขานั่นแหละครับ ก็เลยไม่อยากเรียกตัวใหม่ก็เลยเรียกหยกไปเลยครับ อันนี้ของเขานะครับ2กิโล8นะครับ ยังไม่สู้ไก่นะครับ ยังเป็นไก่เด็กอยู่ ครับอันนี้ซื้อมานะครับนำเข้ามานะครับ ว่าจะเอามาเป็นพ่อพันธุ์นี่แหละครับ แต่ยังไม่เห็นเตะก็เลยยังไม่ให้ผสมนะครับ คิดว่าน่าจะผสมอยู่ เป็นไก่เบอร์แข้งนะครับ ไม่รู้จะมีเหลี่ยมเหมือนน้องไหมนะครับ เหมือนตัวที่เหมือนพี่ไหมที่ตัวได้มาก่อนนะครับ เหลี่ยมดีมากครับ เดี๋ยวเตะแล้วจะเล่าให้ฟังครับตัวนี้ ลูกของหยก ปอพรสุวรรณนะครับ